เรื่อง สองร้อยคือสองร้อย เพราะเราชอบคิดว่าเราเป็นคนมีเหตุผล เราจึงไม่ได้เรียนรู้เท่าที่ควรในส่วนของชีวิตที่ไม่มีเหตุผล หลายๆอย่างในชีวิตที่เราทำโดยไม่มีเหตุผล ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ ให้ลูกศิษย์ฟังดังนี้ สมมุติว่าเรากำลังจะซื้อของราคา หนึ่งหมื่น บาท แต่เพื่อนของเราห้ามเราเสียก่อน นี่เธอเธอ อย่าเพิ่งซื้อของร้านนี้เลยนะ ไปซื้อที่ร้านนู้นเถอะ เขาขาย เก้าพันแปดร้อย บาทเองนะ ประหยัดไปต้อง สองร้อย บาทแน่
โอ้ย ช่างมันเถอะ แค่สองร้อยบาทเอง ฉันจะซื้อที่ร้านนี้แหละ ขี้เกียจเดินไปนู่น
ตกลงเราก็ได้ซื้อของราคา หนึ่งหมื่น บาทไปด้วยความอิ่มเอมใจ ทีนี้เราเดินเข้าไปอีกร้านหนึ่ง ต้องการจะซื้อของราคา หกร้อย บาท กำลังจะจ่ายเงินอยู่แล้ว เพื่อนก็เดินเข้ามาห้ามอีก นี่เธอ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  อย่าเพิ่งซื้อของร้านนี้เลยนะ ไปซื้อของร้านนู้นเถอะ เขาขายแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ประหยัดไปตั้ง สองร้อย บาทแน่
จริงเหรอ อะไร ถูกกว่ากันตั้งสองร้อยบาท ไปไปรีบพาฉันไปร้านนู้นเร็ว
เวลาจะซื้อของราคา หนึ่งหมื่น บาทที่จะประหยัดได้ สองร้อย บาทนี่ไม่มีความหมาย แต่ถ้าจาก หกร้อย เหลือ สี่ร้อย บาท สองร้อย บาทที่ประหยัดได้ กลับมีความหมายมาก นั่นเป็นเพราะเราคิดเปรียบเทียบกับราคาของสิ่งนั้น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ท่านอาจารย์บอกว่า ตามหลักเหตุผลแล้ว สองร้อย ก็คือ สองร้อย